ค่ะสวัสดีค่ะอิงสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ เราจะมาตัดกะหล่ำปีกันค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้พ่อบ้านเรียกมาตัดกะหล่ำปี ค่ะมาดูก่อนว่าพ่อบ้านให้ ว่ามันหัวโตแล้วค่ะ หัวใหญ่แล้ว ค่ะ เดี๋ยวให้พ่อบ้านตัดให้ ค่ะวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูกระหล่ำหัวใหญ่มากค่ะ ตัดส่งลูกค้าเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็จะมาชั่งค่ะ ส่งทั้งเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะคะ มีแต่ลูกค้าโทรมาที่บ้านบอกว่าให้เอากระหล่ำมาส่ง บ้านละ2หัว3หัวบ้านละหัวค่ะ กระหล่ำปีนะคะนี่ตัวนี้เดี๋ยวจะชั่งตัวนี้ดูหนักเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้นะคะ คือ2 กิโลเลยนะคะ นี่2 กิโลเลย เอ๊ะ โอ้นี่ไงปลูกแบบอินทรีย์ เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ว้าวเจอแล้วค่ะหลักฐานนี่ ตัวที่จะมากินกระหล่ำของอาอิ๋งนะคะ นี่ ตัวหนอนตัวแบบนี้ค่ะ ตัวหนอนแบบนี้นะคะจะชอบมากินกระหล่ำของเราค่ะ นี่ แล้วก็มี ยาป้องกันแมลงก็แบบอินทรีย์ค่ะน้ำที่เราหมักสะเดา ยูคาใบยาสูบนะคะก็มีบ้างค่ะ เขาก็มาขโมยกินของเราบ้างนะคะตัวนี้หัวใหญ่มาก ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมกระหล่ำหัวใหญ่ๆนะคะ2 กิโลเหมือนกันค่ะ ลูกค้าติดใจลูกค้าบอกว่าหวานกรอบนะคะ แม่จะหิ้วไปไหวไหมเนี่ย เดี๋ยว จ้าเดี๋ยวเราก็จะเอาไปฝากร้านค้า ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ให้ร้านค้านะคะ
อย่าเอาค่าพักให้มึงไปเถอะ วันนี้
เออ
บ่เสร็จแล้วเอามาให้เยอะเอาให้แล้วยังถามอีกเยอะ
เออ
เอามากินก๋วยเตี๋ยว ย่าพาข้าวหากับมึงไปอีล่าสันเนาะจากสวนค่ะ หัวเท่าไหร่เนี่ย
หัวใหญ่หัวโตหัวละ20เหมือนเดิม
ค่ะหัวใหญ่หัวโต20 บาทนะคะปลอดสารพิษเลยคุณย่ามา
ขายกับข้าวด้วยแล้วก็มีน้ำพริกด้วยนะคะเนี่ยนี่ น้ำพริก กับข้าวเหลือแค่นี้เองขายแต่เช้าตู่เลย แม่ค้าตื่นกี่โมงเนี่ยทำกับข้าวขาย
ตี 4ค่ะ
ตี 4ทุกวันเหรอคะ
วันๆก็ตี 3นี่แหละ อ้าวคนน่ะ
เมื่อนี้เอาผักมาส่งจ้า จ้าเมื่อนี้เองเอาผักมาส่งก็มีกะหล่ำแล้วก็สลัดจ้าแล้วก็
สลัดโอ้ผักฮ่องกง
ผักชีไทยจ้า เอามาส่งเพิ่นนะจ้า
ป้าดจ้ะ
จ้าเมื่อนี้
ป้าดมึงดูสะอ่อนเนาะมึงดูสลัดไหม
<laughs>
ป้าดแบบตะหวานดีเนาะตะกรอบดีคือสิบ่ขมดอกเนาะ
กรอบ บ่ขมจ้า
ผักสลัดผักชีไทยนะคะทั้งกรอบทั้งหวานลูกค้าติดใจแน่นอนค่ะมื้อนี้กินกับก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้พี่สาวอาอิ๋ง YouTube กะหล่ำคือกันค่ะกะหล่ำกับกรอบทั้งกรอบทั้งหวานปลอดสารพิษเมื่อวานนี้เพิ่นหนึ่งเพิ่นพระแซ่บแซ่บประสันพี่สาวมาส่งค่ะนี่ค่ะปลอดสารพิษวิตาผู้สะอ่อนเมื่อนี้จ้ะ
โอเคหัวใหญ่ใหญ่
จ้ะ หัวใหญ่ใหญ่มึงดูค่ะมึงดูค่ะหัวละโล2
คนนะ
โลพุ่นละจ้ะ
2 โลเมื่อนี้2 โล 2 โล
จ้ะ 2 โลจ้ะ
จ้ะแต่หัวมือละ 2โล 2 โลจ้ะ
จ้ะมีแต่หัว จ้ะมีแต่
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หญิงเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปนะจ้านี่แหละผักปลอดสารของไอ้หญิงกะคือกะส่งตามร้านค้าย่อยๆแบบนี้แหละจ้าร้านละ3 หัว 4หัว
กรอบทั้งหวานนะคะ ยืนยันค่ะแม่ค้ายืนยันค่ะลูกค้าติดใจค่ะกับก๋วยเตี๋ยวแม่มอนนะคะ จ้ะ
เชิญมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวได้
เชิญมาอุดหนุนได้นะคะ วันนี้นะคะ
ผัก ได้กินผักปลอดสารด้วย
วันนี้ จะได้กินผักปลอดสารด้วยค่ะ ไม่มีสาร เคมีนะคะปลอดสารพิษค่ะ
กินแล้วดีต่อสุขภาพค่ะ เชิญมาแวะอุดหนุน
จ้ะ
วันนี้แม่มอนจะตั้งร้านก๋วยเตี๋ยวช้านิดนึง
จ้ะ ค่ะ
พอดีมีธุระ
ค่ะ
แม่มอนจ้าเชิญมาได้นะคะ ร้านก็สะอาดนะคะ เดี๋ยวพามาเยี่ยมชมใหม่นะคะค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปนะจ้านี่แหละผักปลอดสารของไอ้อิงกะคือกะส่งตามร้านค่ะย่อยๆแบบนี้แหละจ้าร้านละ3หัว4หัวจ้า
ละหัว 2 โล2 โลจ้าจ้า
จ้าลาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะจ้า